ปรากฏการณ์ที่ชัดอย่างหนึ่งใน ในการเมืองที่ผ่านมาถ้าเราจะสรุปบทเรียนนะ ถ้าประเทศไทยจำเป็นต้องเปลี่ยนเชิงโครงสร้าง แล้วก็ประชาชนเนี่ย ที่หัวก้าวหน้ามีจำนวนไม่มากพอ ขณะที่มวลชนหรือปวงชนจำนวนมากหลับไหลหรือถูกหลอก หรือจำเป็นต้องนิ่งเฉยด้วยสภาพบังคับ ตราบนั้น ขบวนประชาชนจริงๆเนี่ย ก็จะต้องตามหลังนักการเมือง เล่นตามเกมที่นักการเมือง เป็นคนต้องเล่นตามกรอบตามกติกาภายใต้ระบอบที่มันเป็นไป และด้วยระบอบนะที่นักการเมืองเองโดยทั่วไปก็จะถือว่าเป็นแค่หนึ่งในกลไก หนึ่งในผู้เล่นในกรอบกติกาหรือเวทีที่เผด็จการหรือระบอบ เขาคุมไว้เนี่ย ที่สุดนักการเมืองก็จะต้องสยบยอมหรือต่อรองในสภาพที่ ปรองดองกับพลังที่เหนือกว่าของระบอบ เมื่อนั้นการเรียกร้องหรือเจตนารมณ์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่หรือเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือเปลี่ยนแปลงแล้วแก้ปัญหาที่แท้จริงถาวรยั่งยืนเนี่ย มันจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นประเทศที่ระบอบนั้น แข็งแรงมากๆบรรดานักการเมืองพรรคการเมือง ต่อให้ก้าวหน้าขนาดไหน ก็จำใจต้องเล่นในเกม แล้วแทบจะไม่ต่างจากการ พาไปกราบ นะครับลองพิจารณานะครับถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ประชาชนที่ก้าวหน้าประชาชนที่พอตื่นรู้ จะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ไปจับมือ ไปจูงมือ ไปยกระดับ พี่น้องประชาชน ให้มีความก้าวหน้า แล้วมารวมขบวนกันจนกลายเป็นพลัง มหาประชาชนแปลว่าประชาชนจำนวนยิ่งใหญ่ จำนวนมาก นะครับหรือปวงชนนั่นเอง นั่นแหละการเปลี่ยนแปลงมันถึงจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ หรือเป็นไปตาม ความจำเป็นในการเปลี่ยนระบอบอย่างแท้จริง